ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันกดไลค์กดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและขอให้สนุกกับการรับชมคลิปขอบคุณครับ หากเรื่องนี้กระทบถึงบุคคลหรือดวงวิญญาณใด ทางทีมงานกราบขออภัยและขอขมากรรมไว้ณที่นี้ และนี่คือรายการ หลอนก่อนเล่า ต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นอยู่ตามสองข้างทางหนึ่งในนั้นก็คือต้นตะเคียน ปรากฏร่างของพระรูปหนึ่งที่ดูเหมือนมีอายุหรือว่าแก่พรรษา ยืนอยู่ต่อหน้าของต้นไม้นั่น ก่อนที่ท่านจะได้ทำปากขมุบขมิบเหมือนกับกำลังพูดกับอะไรบางอย่าง จากนั้นท่านก็เดินจากไป คอยหลังที่ท่านเดินจากไปก็ปรากฏร่างของหญิงคนหนึ่ง แต่ทว่าวันต่อมาเหตุการณ์ก็เหมือนเดิมเมื่อพระองค์เดิมได้ย้อนกลับมาพร้อมกับพูดว่าอย่าให้อาตมาต้องกลับมาอีกรอบนะ หยุดสร้างเวรสร้างกรรมเถอะ คำพูดของพระรูปนี้เหมือนเป็นคำขู่แต่ผู้หญิงที่อยู่ในชุดไทยและก็ทัดดอกไม้สีแดงกลับมีรอยยิ้มเหมือนกับไม่สะทกสะท้านและก่อนที่เหตุการณ์จะดำเนินต่อไปขอนำท่านย้อนกลับเข้าสู่หลายวันก่อนหน้านี้ เมื่อ100 กว่าปีก่อนในช่วงต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ยังมีพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งที่เป็นที่เคารพของชาวบ้านนั่นก็คือหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดสะพานสูง ขอบใจโยมมากนะที่มาส่งข่าวเรื่องในวัดเดี๋ยวอาตมาจะจัดการเองเรื่องงานบุญชาวบ้านแถวนี้ไม่เคยขาดตกบกพร่อง งั้นกับผมขอนมัสการลานะขอรับหลวงปู่ หลังจากพูดจบท่านเจ้าคุณก็หันไปบอกกับลูกน้องว่าไอ้มึกลาหลวงปู่สิจะได้รีบกลับกับผมลากลับก่อนนะขอรับชักช้าจะไม่ทันการ เมื่อเสร็จธุระแล้วหลวงปู่เอี่ยมก็ได้พูดออกมาว่าเดินทางปลอดภัยนะโยมมืดค่ำถนนหนทางมันมองไม่ค่อยเห็นในขณะที่สายตาของหลวงปู่ก็ได้เหลือบไปมองอะไรบางอย่าง การเดินทางมาถึงของใครบางคนที่เหมือนมีความทุกข์ร้อนก่อนที่ชายร่างใหญ่จะได้พูดออกมาว่าไหว้ท่านเจ้าขุนสิลูกแต่เหมือนว่าท่านเจ้าขุนแกก็รีบร้อนท่านได้พูดออกมาว่า ไหว้พระเถอะไปไอ้มึกรีบกลับ และหลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้เรียกทั้งสองให้เข้าไปหาก่อนที่จะได้สอบถามถึงความเป็นมาเป็นไป มีธุระอะไรกับอาตมาหรือโยมอึง ข้าอยากจะให้ช่วยเป่ากระหม่อมให้ไอ้จุกหน่อยนะขอรับหลวงปู่ช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจกลัวว่าผีนางตะเคียนมันจะมาหลอกและเมื่อหลวงปู่ได้มองหน้าของไอ้จุกที่มีความหวาดกลัวคงไม่ใช่คำขู่ของผู้ใหญ่แน่ก่อนที่ท่านจะได้พูดออกมาว่าขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะโอมเพียงด้วยคำพูดและน้ำเสียงที่ฟังแล้วดูมีเมตตาไอ้จุกถึงกับมีรอยยิ้มเหมือนกับมันได้กำลังใจ ก่อนที่หลวงปู่จะได้เอามือลูบศีรษะของไอ้จุกแล้วก็บริกรรมคาถายิ่งตอกย้ำในความเชื่อของไอ้จุกก่อนที่มันจะยิ้มแก้มปริเสร็จธุระแล้วพวกกับผมนมัสการลานะขอรับสิ้นเสียงของเฒ่าอึงไอ้จุกก็ออกตัวไปก่อนในขณะที่หลวงปู่ยังไม่ทันถามถึงความรีบร้อนนี้เฒ่าอึงก็ได้รีบตามหลานชายไป หลวงปู่ได้แต่ส่งสายตาและก็พูดออกมาว่าปิดหูปิดตาไว้ไม่มีอะไรทำร้ายโยมได้หรอกไม่รู้ว่าสิ่งที่หลวงปู่พูดหมายถึงอะไรรู้ตัวอีกทีทั้งสองคนก็ไปไกลลับตาแล้ว ในขณะที่เวลาใกล้จะมืดค่ำสองตาหลานก็ได้หยุดทำใจอยู่สักพักเหมือนกำลังเตรียมตัวทำอะไรบางอย่างก่อนที่จะได้วิ่งผ่านต้นไม้ใหญ่ไปอย่างรวดเร็ว เมื่อวิ่งพ้นเขตอันตรายแล้วก็ปรากฏร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในชุดไทยและก็ทัดหูด้วยดอกไม้สีแดงทำหน้าตาเหมือนไม่พอใจอะไรบางอย่างก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไป การเดินทางสัญจรของคนในละแวกนี้ยังเป็นไปตามปกติ จนกระทั่งไอโกะได้หยุดเดินเหมือนมีเสียงเรียกจากใครบางคนก่อนที่มันจะหันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ตวาดด่ามัน และเมื่อเฒ่าน้อยรู้สึกถึงความผิดปกติเนื่องจากการหยุดเดินของหลานจึงได้หันกลับมาเรียกแต่ไอโกะก็เหมือนว่ากำลังช็อกกับอะไรบางอย่าง ถึงตอนนี้เฒ่าน้อยก็ได้หันไปมองตามที่พิกัดสายตาของไอโกะได้มองอยู่ และทันทีที่ได้สบสายตากับแม่สาวชุดไทยภารกิจของการวิ่งแบกคนก็ได้เริ่มต้นขึ้น และเส้นทางของ GPS ก็ได้เปลี่ยนไปจากที่กำลังจะกลับบ้านก็ต้องแวะไปที่วัด การมาถึงในยามค่ำคืนสร้างความแตกตื่นให้กับคณะของพระลูกวัด ช่วยพวกกับผมเลยครับหลวงปู่ผีนางตะเคียนมันหลอกรีบวางเด็กลงก่อนนะโยมเดี๋ยวอาตมาจัดการให้พูดจบแกก็หลับตาบริกรรมคาถาก่อนที่จะเอามือลูบหัวของเด็กน้อยจากนั้นเหมือนว่าเอโกะมันเริ่มได้สติ เอ้าไอ้หนูหายเจ็บหายไข้นะ เหมือนการเปล่งวาจาของหลวงปู่นั้นเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่ก่อนหน้านี้เหมือนกำลังจะสู่ขิตหรือเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่ก็กลับลุกขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพักค้างอยู่ที่นี่กันสักคืนนะพรุ่งนี้ค่อยกลับสงสัยจะได้ขอร้องอะไรกันแล้วล่ะด้วยคำพูดและสายตาของหลวงปู่เอี่ยมรู้ได้ทันทีว่ากำลังจะไปเคลียร์กับใครบางคน และถึงตอนนี้เหตุการณ์ก็ได้มาบรรจบกับตอนแรกการเดินทางมาเจรจาของหลวงปู่ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายก่อนที่ท่านจะได้เดินกลับวัดไป เช้าวันต่อมาการเดินทางมาถึงของไอ้จ่อยได้เข้ามาแจ้งข่าวถึงเรื่องราวที่ได้พบเจอข้าว่าจะมาขอของดีหลวงปู่หน่อยเมื่อคืนข้าเจอผีหลอก ไอ้ที่ผีหลอกนั่นมันหลอกยังไงหรือโยมลองเล่าให้อาตมาฟังสิ ข้าจะไปขอโชคขอลาภกับเทวดาอารักษ์ไม่รู้ว่าตัวอะไรมันโผล่มาบนหัวข้าทีแรกข้าก็นึกว่าผู้หญิงที่ไหนมาปีนต้นไม้ไอ้ตอนที่มันกลับหัวข้าก็ว่าแปลกแต่ไอ้ตอนที่มันอ้าปากเนี่ยข้ารู้เลยว่ามันไม่ใช่คน นี่แหละนะอยากได้อยากมีกว่าที่โยมจะรู้ตัวนะดีนะที่ไม่เป็นไรมากอยู่ดีๆไม่ว่าดีนะโยมนะ ของดีอาตมาไม่มีหรอกแต่จำไว้นะโยมนะตั้งสติให้มันปิดการรับรู้แค่นี้ก็ไม่มีอะไรที่จะทำร้ายโยมได้แล้วละ หลังจากที่ได้บอกเคล็ดวิชากับไอ้จ่อยมันก็ได้เดินจากไปและดูเหมือนว่าสายตาของหลวงปู่เอี่ยมท่านมีความวิตกกังวลเหมือนจำใจที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง และการเจรจาครั้งสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้น อาตมาขอบิณฑบาตโยมนะขอร้องกันดีๆจะหวงที่หวงทางก็ไม่มีใครว่าแต่นี่ลูกเด็กเล็กแดงโยมก็ไม่ละเว้นถ้าหากมีคนตกใจตายผลกรรมก็จะตกถึงโยมนะคำพูดของหลวงปู่ไม่ได้ทำให้ผีสาวสำนึกซ้ำยังขยายร่างใหญ่หวังจะให้หลวงปู่กลัวแต่ว่าหลวงปู่ก็เหมือนไม่ได้เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าท่านหลับตาลงแล้วก็บริกรรมคาถาก่อนที่ผีสาวจะได้เงยหน้าขึ้นไปมองด้วยความตกใจเมื่อได้เห็นหลวงปู่เพิ่มมาอีก3 คนด้วยท่าทางปิดหูปิดปากแล้วก็ปิดตา การเผชิญหน้าระหว่างพระกับผีก็ต้องมีอันยุติลงโดยอิทธิฤทธิ์ของผีผู้มีมิจฉาทิฏฐิได้บันดาลให้เกิดฟ้าฝนลงมาจนเปียกโชกก่อนที่หลวงปู่จะได้พูดออกมาว่าเจ้าควบคุมฟ้าฝนได้แต่ใจของเจ้ากลับควบคุมไม่ได้พูดจบหลวงปู่เอี่ยมก็เดินหันหลังจากไปก่อนที่ผีสาวจะมีรอยยิ้มแบบผู้ชนะแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อปรากฏว่ามีฟ้าผ่าลงมาตรงที่นางตะเคียนนั้นยืนอยู่ถึงตอนนี้ต้นไม้ที่เคยเป็นเหมือนบ้านที่พักอาศัยก็ต้องแตกสลายลงไป ถึงแม้ผีสาวจะควบคุมลมและฝนได้แต่ไม่สามารถควบคุมสายฟ้าได้ เช้าวันต่อมาต้นตะเคียนที่เคยตั้งตระหง่านก็ล้มลงไม่เป็นท่าก่อนที่ท่านเจ้าคุณจะได้พูดออกมาว่าหลวงปู่จะใช้ประโยชน์จากไม้พวกนี้ไหมขอรับหลังจากสิ้นคำถามหลวงปู่ก็ได้หลับตาลงก่อนที่จะได้พูดออกมาว่าก็คงต้องกลับไปอยู่ในวัดกับอาตมาแล้วล่ะคำพูดที่แฝงด้วยความในของหลวงปู่เอี่ยมเหมือนเป็นการอัญเชิญต้นไม้แล้วก็เจ้าของไปพร้อมกัน และเสาที่ทำมาจากต้นตะเคียนก็ได้ถูกนำมาค้ำยันศาลาที่ที่เป็นเหมือนบ้านหลังสุดท้ายสำหรับคนและสัตว์หรือสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็นและเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ได้ถูกเล่าสืบต่อกันมาเรื่องของพระที่มีวาจาสิทธิ์ที่ชื่อว่าหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดสะพานสูงที่ตั้งอยู่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีซึ่งนอกจากวีรกรรมที่ท่านได้สร้างเอาไว้เรื่องของการปราบผีตะเคียนยังได้สร้างวัตถุมงคลที่สืบต่อมาให้ลูกหลานนั่นก็คือตะกรุดโสรสมงคลแล้วก็พระปิดตาที่เลื่องชื่อมาจนถึงทุกวันนี้ และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลา 3 ทุ่มโดยประมาณขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ